สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกทุกท่านคลิปนี้ก็จิมาสรุปชุดล่างให้นะพี่น้องเนาะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่25ไปที่ แอดก็สิมาสรุปให้หลังจากที่ได้ลงแต่ละสูตรแต่ละสูตรไป มันก็จะอยู่คนละหน้าคนละหยังไปบัดนี้ก็สิ มัดรวมมา รวมไปในหน้าเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมาตัดตัวดับตัวหยังตัวเด่น ตัวใดเนาะอันนี้เป็นสูตรเด่นล่าง นี่ก็เป็นสูตรเด่นล่าง เด่นล่างตัวนี้4กับ7ตัวนี้ ไปที่4กับ8อันนี้มาครบล่างอันนี้ก็สิมามัดรวมเป็นตัวเด่น นี่เป็นหน่วยล่าง อันนี้ครบล่างอันนี้ก็ครบล่างมัดรวมมากก็สิมาสรุป สิไปเด่นตรงไหนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้10ล่างระยะยาวไปที่นี่ อันนี้เป็นหน่วยล่าง อันนี้หน่วยล่าง2สูตรเนาะ อันนี้มามัดรวมกัน สิได้ตัวเด่น ตามนี้เด้อ คำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตามมา FC ทุกท่านอันนี้ก็เป็นสูตร สรุปชุดล่าง <coughs> นี่เป็นสูตรเด่นนะพี่น้องเด้อเป็นสูตรเด่น เด่นล่างก็จะมี ไปที่4มี5สูตร1มี3สูตร6นี่มันบ่เด่นนะพี่น้องเด้อ6มันบ่เด่น เพราะว่ามัน6น่าติดดับ10หน่วย แล้วก็หลัก10หลักหน่วยมันก็มีหน่อยนะหลัก10มีสูตรเดียวนะ เท่ากับเด่นไปที่4ตัวรองไปที่1กับ0เด่นที่สุดก็ไปที่4นะ นี่ไปเบิ่งหลัก10หลัก10มันมี2สูตรอยู่ที่4 7 6 4 7เอ้ย4 7 9โอ้ย4 7 9 4 7 9บัดนี้ตัวเด่น4มันเยอะกว่าเนาะมันมีอย่าง2สูตรก็ ตัวเด่นไปที่4แล้วก็ไปที่7แล้วก็9หลัก10 หลักสิบ เดี๋ยวนะ1 2 3 1 2 3 5 6 8 1 2 3 5 6 8 0เด่นอยู่แต่มันเหลืออยู่ เหลือตัวนี้เท่ากับหลักสิบ 4 7 9ตัวเด่นก็ไปที่4เพราะว่ามันส้นตัวเด่นนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวรองนะพี่น้องนะ วันนี้ส่วนหลักหน่วย หลักหน่วย 8ขึ้นหลายแต่มาจังไดนี่ หลักหน่วยหลักหน่วย ตัดไปเลยไม่เป็นไรตัวนี้ เพราะมันหลายสูตร ติดดับอยู่แต่ว่ามันมีหลายสูตรเอาไว้เป็นตัวรองพี่น้องนะ เอาไว้ตัวรอง หลักหน่วย ไปที่ 4ที่4ที่4 1ก็ยังเหลือนะพี่น้องเด้อ ยกมาไปที่หลักหน่วยไปที่4ที่4ที่4แล้ววันนี้ก็ไปที่ ตัวนี้มัน หลายสูตรแต่มันดับพี่น้อง ก็ไปที่ 5กับ1 5แล้วก็1 8นี่เด่นชนดับ ฟังให้เข้าใจได้พี่น้องเด้อเด่นชนดับตัวนี้ หลายสูตรแต่มันดับ ติดดับ เด่นชนดับก็เอาไว้มาไว้เท่ากันนี่เป็นตัวรอง ตัวเด่น ไปที่ ตามจริงมันหลักสิบมันเหลือแค่9กับ0นั่นตัวนี้ก็ติดดับคือกันสองตัวนี้ ในเมื่อสูตรเด่นมันเด่นไปที่4เขาก็เอามาไว้เอามาแปะไว้เนาะ วันนี้ไปที่7 4แล้วก็4 4ติดดับหลักสิบต้นนี่พี่น้องเดี๋ยวนะ ตัดออกไปเลย เพราะมันติดดับหลักสิบ สี่ติดดับหลักสิบปะใด เอาออก ก็จะเหลือไปที่ เด่นสี่แล้วก็ มันก็สิมาอยู่ ตำแหน่งหลักหน่วย ที่7กับ9 7กับ9 7 4แล้วไปที่9 4แล้ววันนี้ไปที่75แล้วก็95นี่ คู่เด่นมีเท่านี้ คู่รอง1กับ4มานำกันบ่ได้1กับ4มานำกันบ่ได้ก็ไปที่0 0มาบ่พี่น้อง เพราะมันเด่นหลายสูตรก็ไปที่04 05แล้วก็91 95ไปแล้วครบแล้ว78นี่เด้พี่น้องเนาะ78แล้วก็98เด่นชนดับ หลักสิบมีเท่านี้เด้อ เนาะ ตัวนี้มันเด่นเฮือนแต่ว่ามันดับพี่น้อง หลายสูตรเฮือนแต่มันติดดับแอดเลยมาไว้เป็นตัวรองเด้อ คู่เด่นก็ไปที่74 75 74 75แล้ว94 95มีเท่านี้ นี่เป็นคู่เด่น ในชุด สรุปชุดล่าง เนาะ สรุปชุดล่าง คู่เด่นมี4คู่นี่เท่านี้ เมื่อเด่น4ขันบ่มักตามที่แอดตัดก็ เอาเลขวันเกิดเจ้าของมาใส่ได้เลขประจำวันเกิดเจ้าของหรือเลขเกี่ยวกับ วันเกิดเกิดวันที่เท่าไรเกิดวันหยังเท่าไรเอามาใส่ตัวนี้ นอกเหนือจากนี้นะ เอามาใส่ได้อันนี้ก็ว่าไปที่มาตัดให้หน่อยโตคือให้มันเหลือ ตัวเลขหน่อยโตลงเนาะ นี่ก็เป็นสรุปชุดล่าง ขอให้เพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องและสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ